สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพุธที่ 26 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2557 สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ส่งเข้าร่วมการประชุมสภาที่ปรึกษานานาชาติของมหาวิทยาลัยนาลันทา และทอดพระเนตรสถานที่สำคัญเมืองนาลันทา
เวลา 11 นาฬิกาของวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2557 สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์การประชุมนานาชาติเมืองราชคฤห์ทรงเข้าร่วมการประชุมสภาที่ปรึกษานานาชาติของมหาวิทยาลัยนาลันทา รัฐบาลอินเดียร่วมกับศาสตราจารย์อมมันตยะเสนริเริ่มโครงการฟื้นฟูมหาวิทยาลัยนาลันทา จึงตั้งกลุ่มคณะกรรมการทรงคุณวุฒินาลันทา เพื่อจัดตั้งมหาวิทยาลัยนาลันทาขึ้นใหม่คณะกรรมการได้วางกรอบความร่วมมือ โครงสร้าง กลไก ตลอดจนรูปแบบการบริหาร การสนับสนุนจัดสรรทรัพยากรด้านการเงิน และทำหน้าที่เป็นคณะกรรมการปกครองชั่วคราว หลังจากจัดตั้งมหาวิทยาลัยอย่างเป็นทางการ กลุ่มผู้ทรงคุณวุฒินาลันทา มีศาสตราจารย์อมมันตยะเสน นักวิชาการอินเดียผู้ได้รับรางวัลโนเบล สาขาเศรษฐศาสตร์ ปี 2541 เป็นประธาน มีนายยอชเยียว อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสิงคโปร์และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ประพจน์ อัศววิรุณหการ คณบดีคณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมเป็นกรรมการ เมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 2553 ราชยสภาอินเดียได้ผ่านการพิจารณาร่างกฎหมายมหาวิทยาลัยนาลันทา คริสตศักราช 2010 เพื่อจัดตั้งมหาวิทยาลัยนาลันทาให้เป็นสถานศึกษานานาชาติ รัฐบาลกลางอินเดียอนุมัติงบประมาณ 500 ล้านบาท และรัฐบาลรัฐพิหารจัดหาที่ดิน 500 เอเคอร์ในเมืองราชคฤห์เพื่อสร้างมหาวิทยาลัย และจะจัดหาที่ดินเพิ่มเติมอีกเกือบ 500 เอเคอร์ โอกาสนี้ทรงแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นในที่ประชุมเรื่องบทบาทของคณะที่ปรึกษานานาชาติมหาวิทยาลัยนาลันทาในการกำหนดทิศทางของมหาวิทยาลัยว่าควรจะเป็นอย่างไรเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด การก่อสร้างมหาวิทยาลัยระยะแรกคาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนธันวาคม 2558 รับนักศึกษาได้ 600 คน มี 2 คณะ คือคณะประวัติศาสตร์และคณะสิ่งแวดล้อม ส่วนการดำเนินงานของไทย กระทรวงการต่างประเทศได้เปิดบัญชีรับบริจาคเงินสนับสนุน มีภาคเอกชนไทยที่บริจาคเงินผ่านกระทรวงการต่างประเทศนำไปตั้งเป็นกองทุน Thailand Fund for Nalanda University เพื่อเป็นทุนการศึกษาวิจัยในสาขาพุทธศาสนศึกษาและปรัชญาต่อไป ในตอนบ่ายเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรซากโบราณสถานมหาวิทยาลัยนาลันทา ซึ่งสร้างในคริสตศตวรรษที่ 5 สมัยราชวงศ์คุปตะ เป็นหนึ่งใน 4 เมืองมหาวิทยาลัยสำคัญของอินเดียในสมัยนั้น ได้แก่ ตักศิลา มัทุรา อุเชนี และนาลันทา มหาวิทยาลัยนาลันทาเป็นที่รู้จักมีชื่อเสียงในนานาประเทศมากที่สุด และเจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุดในศตวรรษที่ 7 มีนักศึกษาจากหลายประเทศกว่า 10,000 คน นักศึกษาต่างประเทศที่มีชื่อเสียงที่สุด คือพระถังซัมจั๋งเคยศึกษาที่นี่นาน 5 ปี มหาวิทยาลัยนาลันทาเป็นศูนย์กลางการศึกษาพุทธศาสนาในเอเชีย มีชื่อเสียงด้านปรัชญา ศึกษาศาสตร์ เวชศาสตร์ ตรรกศาสตร์ นิติศาสตร์ และนิรุกติศาสตร์ จึงเป็นศูนย์เผยแผ่พุทธศาสนาไปยังนานาประเทศ และเป็นสัญลักษณ์ของความเจริญรุ่งเรืองทางวัฒนธรรม และความรู้ของเอเชีย มีกุฏิของพระและนักศึกษา มีอารามที่ใช้โถงกลางเป็นห้องเรียน มีแท่นของอาจารย์ แท่นบูชา มีบ่อน้ำ ที่เก็บอาหาร มุมครัวและเตาผิง หลังพุทธศักราช 1700 กองทัพมุสลิมเติร์กยกมารุกรานชมพูทวีปทางเหนือ เผาทำลายนาลันทา พระภิกษุ นักศึกษาและอาจารย์ถูกสังหารเกือบหมด เล่ากันว่าห้องสมุดที่นาลันทามีขนาดใหญ่ เก็บคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาไว้มาก เมื่อถูกเผาทำลาย ไฟไหม้ห้องสมุดนานถึง 3 เดือนกว่าจะดับ หนังสือและคัมภีร์ทางศาสนาถูกทำลายเกือบหมด หลังการเผาทำลายราว 600 ปี เมื่อต้นคริสตศตวรรษที่ 20 จึงมีนักโบราณคดีขุดพบซากมหาวิทยาลัย คือนายบุคานันแฮมิลตัน และเซอร์อเล็กซานเดอร์คันนิงแฮม จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรพิพิธภัณฑสถานเมืองนาลันทา สังกัดกรมสำรวจโบราณคดีแห่งอินเดีย สร้างเมื่อพุทธศักราช 2460 เป็นที่เก็บรักษาโบราณวัตถุต่างๆ ที่ขุดพบในเขตเมืองนาลันทา ราชคฤห์และพิหารเชอรีฟ แสดงถึงความรุ่งเรืองของนาลันทาในสมัยจักรวรรดิคุปตะและปาละ ในช่วงคริสตศตวรรษที่ 5-12 มีโบราณวัตถุมากกว่า 13,000 ชิ้น ส่วนใหญ่สลักจากหินบะซอล แต่นำมาแสดงต่อสาธารณชนเพียง 300 ชิ้น มีห้องต่างๆ ได้แก่ ห้องโถงกลาง แสดงแบบจำลองมหาวิทยาลัยนาลันทา และโบราณวัตถุที่น่าสนใจ เช่น ไหดินเผาขนาดใหญ่ ประติมากรรมพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร 12 กร และพระโพธิสัตว์สมันตภัทระ ศิลปะแบบทิเบตสูง 2 เมตร ห้องแสดงรูปหินสลักและประติมากรรมตามความเชื่อทางพุทธศาสนา ศาสนาเชนและพราหมณ์ ห้องแสดงวัตถุทั่วไป เช่น เครื่องดินเผา งาช้าง กระดูกสัตว์ ตราประทับดินเผา ซากเมล็ดข้าวไหม้ที่ยังหลงเหลือเมื่อครั้งมหาวิทยาลัยนาลันทาถูกเผา และไหดินเผาใส่อาหารและน้ำนม เป็นเครื่องสังเวยบูชางู ตามความเชื่อของชาวเมืองราชคฤห์ ห้องแสดงพระพุทธรูปและพระโพธิสัตว์ปางต่างๆ เทพเจ้าตามความเชื่อทางศาสนาฮินดูพราหมณ์ รวมถึงวัตถุที่ทำจากทองสำริด เช่น คทา และกระบอกเก็บลูกธนู แสดงให้เห็นว่าพระและนักศึกษาที่นาลันทามีความรู้เรื่องการหล่อและเชื่อมโลหะ ห้องสุดท้ายแสดงพระพุทธรูปที่เกี่ยวเนื่องกับพุทธประวัติ ที่วิหารหลวงพ่อพุทธองค์ดำ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัย พระเทพโพธิวิเทศ หัวหน้าพระธรรมทูตไทยสายอินเดียเนปาล นำสวดมนต์บทสักกตวา หลวงพ่อพุทธองค์ดำ พระเกศทรงบัวตูมปางมารวิชัย พระหัตถ์ชี้แม่พระธรณีเป็นพยาน หน้าตักกว้าง 60 นิ้วฟุต สร้างในสมัยพระเจ้าเทวปาล ราวปีพุทธศักราช 1353 ถึง 1393 เมื่อนาลันทาถูกเผาทำลายในปีพุทธศักราช 1766 พระพุทธรูปองค์นี้ฝังอยู่ในดินนานเกือบ 700 ปี ภายหลังท่านมุทิตาภัทระ หัวหน้าเสนาบดีของกษัตริย์แคว้นมคธ ได้บริจาคทรัพย์สร้างวัดใหม่บริเวณมหาวิทยาลัยนาลันทา และขุดพบหลวงพ่อพุทธองค์ดำที่สมบูรณ์มากที่สุด มีพระนาสิกและนิ้วพระหัตถ์ที่บิ่นเพียงเล็กน้อย ในตอนเย็นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปลานจอดเฮลิคอปเตอร์เมืองราชคฤห์ประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินกลับยังเมืองคยา เวลา 20 นาฬิกาเสด็จออกณห้องรับรองที่ประทับ พระราชทานพระราชวโรกาสให้กงสุลใหญ่ณเมืองกาลกัตตาและภริยา และข้าราชการสถานกงสุลใหญ่ณเมืองกาลกัตตาที่ปฏิบัติงานสนองพระเดชพระคุณเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานของที่ระลึก จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปพระมหาวิหารมหาโพธิ์ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาต้นพระศรีมหาโพธิ์พระเทพโพธิวิเทศหัวหน้าพระธรรมทูตไทยสายอินเดียเนปาลนำสวดมนต์คาถานมัสการต้นพระศรีมหาโพธิ์ตรัสรู้3จบถวายเป็นพุทธบูชาในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนเมืองคยาสาธารณรัฐอินเดีย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากเมืองคยารัฐพิหารสาธารณรัฐอินเดีย
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทรงเรียนกู่เจิงกับอาจารย์ฉางจิ้งเป็นวันสุดท้าย
วันที่ 25 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2557 เวลา 14 นาฬิกา ซึ่งเร็วกว่าประเทศไทย 1 ชั่วโมง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี พระราชทานพระวโรกาสให้อาจารย์ฉางจิ้ง เฝ้าถวายการสอนกู่เจิงเป็นวันสุดท้าย โดยทรงทบทวนบทเพลงที่จะทรงนำไปแสดงดนตรีที่โรงพยาบาลศิริราชในเดือนมีนาคมนี้ ได้แก่ เพลงดวงทิพย์ แคนลำโขง ชุนเจียงหวาเย่เย่ และ Perfect ซึ่งเป็นบทเพลงที่ทรงใช้ในการแสดงดนตรีและวัฒนธรรมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินครั้งที่ 6 จึงทรงเล่นได้เป็นอย่างดี จากนั้นทรงทำความเข้าใจกับอารมณ์ ทำนองและจังหวะของบทเพลง ที่จะใช้ในการแสดงดนตรีและวัฒนธรรมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินครั้งที่ 7 ได้แก่ เพลงใกล้ดวงใจแต่ไกลสุดฟ้า พระนิพนธ์ในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เพลงหนีรัก ความในใจ เหมยหัวซานโน และเจี้ยนฉางเย่วซึ่งส่วนใหญ่เป็นเพลงใหม่ที่ต้องใช้เวลาฝึกซ้อม และยังคงต้องมีการปรับโน้ตเพิ่มเติม ทั้งนี้อาจารย์ฉางจิ้งได้กล่าวชื่นชมในพระอัจฉริยภาพและพรสวรรค์ด้านดนตรีของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ว่าเนื่องจากทรงดนตรีตั้งแต่ทรงพระเยาว์ทำให้ทรงเข้าพระทัยและทรงเชื่อมต่อร้อยเรียงสิ่งใหม่ๆที่ทรงเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว รวมทั้งทรงอดทนและทรงมุ่งมั่นในการฝึกซ้อมเนื่องด้วยมีพระประสงค์ให้การแสดงดนตรีและวัฒนธรรมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินครั้งต่อๆไปมีความสร้างสรรค์ทั้งเพลงใหม่รูปแบบการแสดงและเวทีไม่ซ้ำแบบเดิมเพื่อสนองความต้องการของผู้ชมให้มากที่สุดซึ่งอาจารย์ฉางจิ้งเชื่อว่าจะเป็นที่ชื่นชอบของผู้ชมดังเช่นที่ผ่านมา จากนั้นเวลา 19 นาฬิกาเสด็จยังภัตตาคารเอเรียโรงแรมที่ประทับพระราชทานพระวโรกาสให้นายวิบูลย์ คูสกุลเอกอัครราชทูตประจำสาธารณรัฐประชาชนจีนถวายเลี้ยงพระกระยาหารค่ำก่อนเสด็จกลับประเทศไทยโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากกรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีน
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงติดตามผลการดำเนินงานโครงการ To be Number One ของจังหวัดชลบุรีพร้อมทั้งทรงเปิดชมรม To be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ของโรงเรียนชนกัญญานุกูลจังหวัดชลบุรี วันนี้เวลา 17:30 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังโรงเรียนชนกัญญานุกูลอำเภอเมืองชลบุรีจังหวัดชลบุรีทรงเปิดชมรม To be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ของโรงเรียนชนกัญญานุกูลซึ่งจัดตั้งชมรม To be Number One ขึ้นเมื่อปี 2551 เพื่อรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในเยาวชนโดยได้เข้าร่วมกิจกรรมของจังหวัดชลบุรีอย่างต่อเนื่องรวมทั้งได้จัดตั้งศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ภายใต้แนวคิดปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา EQ เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตให้กับสมาชิก พร้อมมุ่งพัฒนาให้เป็นเยาวชนที่ดีของชาติ มีความรู้คู่คุณธรรม มีทักษะในการดำรงชีวิต ปลูกฝังเจตคติ รู้จักปฏิเสธสิ่งเสพติดภายใต้แนวพระดำริ เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด ผ่านกิจกรรมหลากหลายที่เน้นการมีส่วนร่วมของสมาชิก อาทิ การให้คำปรึกษา กิจกรรมสันทนาการ การประดิษฐ์สิ่งของจากวัสดุเหลือใช้ และมุมหนังสือ ซึ่งช่วยให้เยาวชนรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ มีทัศนคติที่ดีกับตัวเอง มีกำลังใจ กล้าคิด กล้าแสดงออก สามารถดูแลตัวเอง และแนะนำเพื่อนให้ปลอดภัยจากยาเสพติด ปัจจุบันมีสมาชิกแกนนำ 30 คน นอกจากนี้ยังจัดกิจกรรมออกค่ายอาสา และกิจกรรมพี่สอนน้องให้กับโรงเรียนที่ห่างไกล โดยชมรม To Be Number One โรงเรียนชนกัญญานุกูล ได้รับรางวัลชมเชยการประกวดชมรม To Be Number One ระดับจังหวัดในปี 2551 สำหรับจังหวัดชลบุรีมีสมาชิกกลุ่มเป้าหมายอายุ 10-24 ปี จำนวนกว่า 280,000 คน โดยเป็นสมาชิกชมรม To Be Number One ในสถานศึกษา สถานประกอบการ และชุมชน เขตเทศบาล รวม 1,850 ชมรม โอกาสนี้ทรงเยี่ยมสมาชิกใครติดยายกมือขึ้น ซึ่งเคยติดยาเสพติด ปัจจุบันอยู่ระหว่างการบำบัดรักษา มีความมุ่งมั่นที่จะเลิกเสพ และขอพระราชทานคำแนะนำในการปฏิบัติตนเพื่อเลิกยาเสพติดได้อย่างถาวรตลอดไป และได้ปฏิญาณตนว่าจะไม่กลับไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีก จากนั้นทรงเป็นประธานในการแสดงคอนเสิร์ตร่วมกับสมาชิกชมรม To Be Number One เพื่อรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา ทรงศึกษาดูงานภารกิจของกรมการทหารช่าง และเหล่าทหารช่างตามหลักสูตรหลักประจำของโรงเรียนเสนาธิการทหารชุดที่ 92 ที่จังหวัดราชบุรี วันนี้เวลา 10:47 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จไปยังกองพลทหารช่าง ค่ายบุรฉัตร อำเภอเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรี ทรงศึกษาดูงานภารกิจของกรมการทหารช่าง และเหล่าทหารช่าง ตามหลักสูตรหลักประจำของโรงเรียนเสนาธิการทหารบกชุดที่ 92 พร้อมด้วยคณะนายทหารตำรวจ และนายทหารมิตรประเทศที่เข้ารับการศึกษาในหลักสูตรนี้ โอกาสนี้ทรงวางพานพุ่มและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งกองทหารเอนจิเนียร์ เมื่อวันที่ 23 มิถุนายน 2418 เพื่อปฏิบัติงานช่างในการกรุยแนวปักเสา พาดสายโทรเลขจากจังหวัดพระนครไปยังจังหวัดสมุทรปราการ อันเป็นต้นกำเนิดของกรมการทหารช่าง และเหล่าทหารช่างที่กระจายอยู่ทุกภูมิภาค และมีพลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน พระบิดาแห่งเหล่าทหารช่าง เป็นผู้ทรงวางรากฐานจนมีความเจริญก้าวหน้า เป็นหน่วยขึ้นตรงของกองทัพบก ปฏิบัติงานด้านส่งกำลังบำรุงยุทโธปกรณ์สายช่าง งานด้านก่อสร้าง และช่วยเหลือบรรเทาสาธารณภัย รวมถึงเป็นหัวหน้าเหล่าสายวิทยาการทหารช่าง ซึ่งจากการปฏิบัติงานในด้านต่างๆที่ผ่านมาทำให้มีผู้กล่าวว่าทหารช่างเป็นนักรบทางยุทธศาสตร์ หลังจากทอดพระเนตรวิดีทัศน์เกี่ยวกับประวัติภารกิจและบทบาทต่างๆแล้ว พลโทปัทมพงศ์ประถมพัฒน์เจ้ากรมการทหารช่างได้ถวายเครื่องหมายสงครามทุ่นระเบิดกิตติมศักดิ์แด่พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา จากนั้นเสด็จไปยังสนามฝึกจารุมณี ทอดพระเนตรการสาธิตการปฏิบัติภารกิจทั้งในยามสงครามและยามปกติ ในเรื่องสงครามทุ่นระเบิด ซึ่งการปฏิบัติการทางยุทธวิธีมีการใช้ทุ่นระเบิดกับระเบิดและวัตถุระเบิด เพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆ อาทิ หยุดยั้งหรือรั้งหน่วงข้าศึก เปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่ของข้าศึก ตลอดจนทำลายบุคคลหรือที่ตั้งสำคัญของข้าศึกโดยมีการจัดแสดงอาทิ ทุ่นระเบิดที่ใช้ในกองทัพ ทุ่นระเบิดที่เก็บกู้ได้ตามชายแดน และระเบิดแสวงเครื่องที่มักพบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ นอกจากนี้ได้ทอดพระเนตรการสาธิตการปฏิบัติการยุทธข้ามลำน้ำ แบ่งออกเป็น4ขั้นตอนได้แก่ การรุกเข้าสู่แนวลำน้ำ การบุกข้ามลำน้ำ การรุกคืบหน้าบนฝั่งไกล และการป้องกันที่หมายฝั่งไกล ซึ่งทหารช่างเรียกว่าแนวหัวสะพานเพื่อสนับสนุนการรบในการเคลื่อนย้ายกำลังพลยุทโธปกรณ์ด้วยการใช้แพและสะพานต่างๆ อาทิ แพ M4 เรือทุ่นโลหะผสม ซึ่งเป็นการวิจัยและพัฒนายุทโธปกรณ์ของเหล่าทหารช่าง แพหนุนลอยพับได้ริบบอนบริดจ์แบบ 79A สามารถประกอบสร้างเป็นทั้งแพที่รับน้ำหนักได้ 60 ตัน และสะพานเครื่องหนุนลอยที่สร้างยาวได้ 109 เมตร รับน้ำหนักได้ 60 ตัน โดยยุทโธปกรณ์ต่างๆ กรมการทหารช่างและเหล่าทหารช่างได้ดัดแปลงมาใช้ในการบรรเทาสาธารณภัย ช่วยเหลือประชาชนจากเหตุอุทกภัยที่ผ่านมาด้วย อาทิ การนำทุ่นริบบอนบริดจ์มาเป็นโมบายคลินิก หรือหน่วยตรวจโรคเคลื่อนที่ที่จังหวัดปราจีนบุรีและฉะเชิงเทรา ปัจจุบันกรมการทหารช่างและเหล่าทหารช่างยังมีบทบาทในการช่วยพัฒนาประเทศ โดยเฉพาะการปฏิบัติงานก่อสร้างสนับสนุนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและส่วนราชการ การปรับปรุงและพัฒนาแหล่งน้ำทั่วประเทศ รวมถึงการสนับสนุนการรักษาความสงบในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ อาทิ ก่อสร้างทางหลวงหมายเลข 410 ที่อำเภอทานโตจังหวัดยะลา ประชาชนและคณะบุคคลต่างๆ เดินทางไปถวายสักการะพระศพ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก อย่างต่อเนื่อง ที่พระตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหาร เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร วันนี้ตลอดทั้งวัน มีประชาชนและคณะบุคคลต่างๆ เดินทางไปถวายสักการะพระศพ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก อย่างต่อเนื่อง ทั้งยังได้ร่วมฟังการสวดพระอภิธรรมพระศพด้วย โดยในเวลา 14 นาฬิกา คณะโครงการก่อสร้างศิลปาชีพตำบลเกาะเกิด อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และวัดพระธาตุดอยเวียงชัยมงคล อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยคณะลูกศิษย์ ร่วมเป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิธรรมพระศพ ทั้งนี้ทางวัดยังคงเปิดให้ประชาชนได้เข้าถวายสักการะพระศพได้ทุกวัน ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 21 นาฬิกาสำหรับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนที่มีความประสงค์ ร่วมเป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศลถวายพระศพ สามารถโหลดแบบฟอร์มแจ้งความประสงค์ได้ที่ www.watbowon.com หรือติดต่อสอบถามได้ที่สำนักอำนวยการงานพระศพ หมายเลขโทรศัพท์ 022809578 ช่วงนี้ขอเชิญพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาเพื่อให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าได้น้อมนำไปเป็นหลักในการประพฤติปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและส่วนรวม รวมถึงประเทศชาติต่อไป
การทำงานให้สำเร็จขึ้นอยู่กับความสามารถสองอย่างเป็นสำคัญ คือสามารถในการใช้วิชาความรู้อย่างหนึ่ง สามารถในการประสานสัมพันธ์กับผู้อื่นอีกอย่างหนึ่ง ทั้งสองประการนี้ต้องดำเนินคู่กันไป และจำเป็นต้องกระทำด้วยความสุจริตกาย สุจริตใจ ด้วยความคิดความเห็นที่เป็นอิสระปราศจากอคติ และด้วยความถูกต้องตามเหตุตามผลด้วย จึงจะช่วยให้งานบรรลุจุดหมายและประโยชน์ที่พึงประสงค์โดยครบถ้วนแท้จริง พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันอารยาสุวิเศษศักดิ์ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ